สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับตะวันตนกายแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปที่ชื่อว่า จี ที เอ San อันนี้เป็นเป็นตอนพิเศษนะครับผม เดี๋ยวเนื้อเรื่องเดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังนะครับ พอดีว่าผมอาจจะใกล้เปิดเทอมแล้วครับ เพราะว่าผมก็แบบ เดือนนี้ผมก็กักตัวอีก สิบสี่ วันนะครับ คืออาจจะไม่มีเวลามาทำคลิปก็ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าผมอยากจะซ้อมรอดอไหม โอเค งั้นก็อย่าเพิ่งล็อกเรื่องเลยนะครับ ก็มา มาอยู่กันในเรื่องดีกว่าครับผม เออ พวกเรา ลงดีกว่า ไป เราจะไปกระทืบไปพวกบ้านนอกกัน <laughs> พวกฉันลืมแล้วว่าฉันต้องไปตรงไหนดีอ่ะ ถึงจะเจอบ้านพวกนั้น เดี๋ยวคนขับพาไปส่งเอง อ่า ฉันขึ้นมาแล้วทุกคนรีบๆขึ้นมาเลย เดี๋ยวฉันขึ้นไปตามพวก โว้ฉันฉันขึ้นได้แล้ว ดีมากเจมส์
อุ๊ย ขอโทษ ขาฉันเป็นตะคริวอ่ะ ขาฉันก็เหมือนกัน
คุณแจ็ค คุณรีบขึ้นมาเร็ว หนึ่งนาทีพวก โอเค เรียบร้อยผมขึ้นมาแล้ว และอีสองสาวพวกนี้มันเมื่อไหร่จะขึ้นฮะ
ก็จูงมือพวกเราสิ
โอเค เสร็จเรียบร้อยเหลือหนึ่งคน อ่า เรียบร้อยหมด พวกเราไปได้ โอเค ใกล้ถึงแล้ว สภาพบรรยากาศใช้ได้เลย
ถึงเวลาทำภารกิจแล้วอ่ะ คันไม้คันมือแล้วว่ะ
อย่าเสียเวลาเลย ในที่สุดก็ถึงแล้วสักที พวกเราถึงเวลาปฏิบัติงานได้แล้ว
<laughs> ฉันจะยิงให้มันสะใจไปเลย และพวกมันจะได้รู้ฝีมือของพวกเรา
ส่วนผมอะนะ ผมจะยิงให้มันกระจุยกระจายไปเลย ใครมาขวางหน้าผม ก็ ยิงมันให้ตายซะ
ส่วนฉันนะนะ ฉันจะเอายาพิษไปหยอดปากพวกมัน และให้พวกมันเจ็บคอตายซะเถอะ
ส่วนผมนะ ผมจะยิงแล้วก็ข่มขู่มันมันให้ตายเลย และผมก็จะชูลูกธงเป็นสัญลักษณ์ของ ชัยชนะ ส่วนผมจะหาปืน หรืออาวุธชิ้นใหญ่ จะให้พวกมันจำนนจะได้รู้ชื่อเสียงของอำเภอเมืองอย่างพวกเราอย่างแน่นอน เอาละพวกเรา อย่ามัวแต่นิ่งเฉยเลยดีกว่า เมื่อหลายปีก่อนอยู่ผมไล่กระทืบบ้านนอกได้อย่างราบคาบให้สะใจไปเลย รอบนี้ก็ต้องชนะแน่นอน ไหนล่ะ พวกมันอยู่ไหน เดี๋ยวคุณก็รู้เองนะ นั่นไง เจอมาแล้วพวกเรา
เฮ้ยพวกแกเป็นใครกันฟะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
พวกฉันคือคนในมหา
พวกฉันคือคนในมหาเทศบาล
เทศบาล
เราล่าได้ตัวหนึ่งแล้ว ต่อไปเป็นอีกสิบคนที่เราจะล่า ไม่ก็มากกว่านั้น เพราะว่าที่นี่เนี่ย มีคนหลายร้อยคน ที่แบบสะสมอาวุธเถื่อนไว้ แถมมันจะคุกคามเราไม่รู้ว่าตอนไหน
เฮ้ย พวกคุณ พวกคุณจะรอทำไมล่ะ พวกคุณก็วิ่งหาเลยสิ ถ้าอยากรู้
ผมว่ามันคงยังไม่มาหรอก มันอาจจะมาตอนเช้าๆ หรือกลางวันแสกๆก็ได้
Two hours later.
นี่เรานอนพักที่นี่ และก่อนตอนที่ใกล้เช้าหกโมงเช้านี่เราพักมาสองชั่วโมงแล้วนะ เรายังไม่เห็นพวกมันเลย แล้วผมก็ต้องกลับไปไปดูแลลูกน้องผมก่อน
ฉันก็จะกลับไปไปดูแลน้องสาวของฉัน ที่มีอาการป่วยอยู่
เดี๋ยวล่าพรุ่งนี้ประมาณสักหลายสิบคนเราก็กลับไปแล้ว รออีกหน่อยนะ
เฮ้ยพวกแกอย่าเข้ามานะเฟ้ย
ซาชาระวัง ไม่นะ ซาชาเพื่อนฉัน เฮ้ย บังอาจนะ บังอาจ
ไม่นะ เพื่อนของเราตายไปแล้ว
แหม ขนาดมันทำลายชื่อเสียงของพวกเรา แถมมันยังทำเพื่อนฉันอีก ฉันไม่ยอมแน่ เดี๋ยวฉันจะยิงให้มันราบกองไปเลย ให้มันไปตกลงในถังขยะซะ ไอ้พวกสวะพวกนี้
น้อย ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ ทันทีที่ผมเห็นทำร้ายพรรคพวกของผม ผมจะจัดการหรือแก้แค้นทันทีเลย อ่ะ เหมือนตอนนี้เหยื่อจะมาแล้ว ไปกระทืบดีกว่าไหม
เดี๋ยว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  ลองสังเกตรอบคอบดูดีๆก่อน เราควรดูไหมล่ะว่า เหยื่อมันมีกี่ตัว มันอาจจะมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ ไม่ก็ห้าตัว
นั่นไงเจอเหยื่อแล้วตัวใหญ่มาก เอออย่ามาคุยอย่ามาเล่นเสียเวลาได้แล้ว รีบออกมาแล้วก็เดี่ยวต่อมันต่อหนึ่งเลย
หัวหน้าคะ เจอเหยื่อตัวหนึ่งแล้ว
ฆ่ามันทิ้งซะพวกเรา อ้าวอ้าวฝั่งนั้นเกาเหรอ เออ ฝากไว้ก่อนนะพวกแก เดี๋ยวพวกฉันจะมาล้างแค้นทีหลัง เป็นไงกับช่องนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ หรือกด ซับสไครบ์ นะครับผม